เพื่อนพี่เดียวสามขาเป็นกระต่ายดุกดิกน่ารัก ในบรรดากระต่ายทั้ง 8 ตัว วันนี้จะพาน้องแพตตี้มารายงานตัวนะคะ น้องแพตตี้กระต่ายน้อยที่อยู่บ้านเดียวกันกับพี่เดียวสามขากับพี่ใบหมอน ถึงจะต่างสายพันธุ์กันเขาก็อยู่ร่วมกันได้โดยที่ไม่เคยทะเลาะกันเลย นับเป็นความโชคดีของบ้านนี้จริง ๆ ค่ะ กระต่ายน้อยแพตตี้เป็นกระต่ายน้อยพันธุ์ไทยทั่วไปนะคะ น้องน่ารักขนนุ่มนิ่มมากเลย น้องอยู่ตามธรรมชาติในบริเวณบ้านของแม่แหม่ม อาหารของน้องก็คือหญ้าแล้วก็อาหารเม็ดสำหรับน้องกระต่าย น่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยค่ะ สมาชิกในบ้านบ้านนี้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ อย่างพี่ดาวสามขากับพี่ใบหมอน เขาก็เป็นเพื่อนรักกันมานาน จริงๆ แล้วพี่ใบหมอนอยู่มาก่อน ก่อนที่จะรับพี่เดียวเข้ามาเลี้ยง ทุกท่านคิดว่าระหว่างพี่เดียวกับพี่ใบหมอนใครยอมใครมากกว่ากันคะ มีท่านไหนทายถูกบ้างคะว่าจริง ๆ แล้ว พี่เดียวสามขาเป็นฝ่ายยอมพี่ใบหม่อนนั่นเองค่ะ พี่เดียวยกให้พี่ใบหม่อนเป็นจ่าฝูงนะคะ แต่ความขี้อ้อนของพี่เดียวไม่ยอมใครแน่นอนค่ะ พี่เดียวจะชอบเข้ามาหาเข้ามาอ้อนแม่แหม่มไม่ว่าแม่แหม่มจะไปแอบนั่งที่มุมไหน เขาจะคอยมองแม่แหม่มด้วยสายตาของความรักและความซื่อสัตย์วันนี้แม่แหม่มเป็นยังไงนะแม่แหม่มยิ้มให้พี่เดียวไหมแม่แหม่มมีเรื่องเศร้าไหมเอ่ยพี่เดียวคงจะคิดอย่างนั้น ลองแอบเปลี่ยนไปนั่งอีกมุมก็มาหาเหมือนเดิมค่ะ อยู่ในห้องนะคะ ในคลิปนี้ เอาหน้ามาดุนมาสะกิดให้แม่กอดให้แม่หอม พี่เดียวน่ารักขี้อ้อนจริง ๆ ค่ะดูนะคะ ใช้หน้าดุนให้เราหอมให้เรากอด น้องหมาเขารักและใส่ใจเราจริง ๆ นะคะ พี่ใบหมอนเริ่มมาแล้วด้านข้างนะคะ พี่ใบหมอนดุกดิกกับพี่เดียวสามขา เวลาอยู่ที่บ้านพี่เดียวเขาจะวางตัวดีมากเลย เขาจะเดินตามใบหมอนต้อยๆนะคะ ถ้าเวลากินอาหารเขาจะยอมพี่ใบหมอน เวลาให้อาหารแม่แหม่มกินต้องแยกให้กันคนละมุมนะคะ ไม่งั้นพี่ใบหมอนแย่งพี่เดียวกินหมดเลยจ้า จริงๆแล้วพี่เดียวอาจจะรู้มาก่อนก็ได้ว่าพี่ใบหมอนมาก่อนนะ ต้องยอมพี่ใบหมอน แต่เขาสองตัวก็รักกันดีนะคะ มีพี่เดียวอยู่มุมไหน พี่ใบหมอนก็ต้องอยู่ด้วยตลอด แต่บางทีที่ถ่ายคลิปไม่เห็นพี่หมอนเพราะว่าบางทีพี่หมอนก็แอบไปนอนหลับงีบนั่นเองค่ะ พี่ใบหมอนเลี้ยงง่ายกินกินแล้วก็นอนนะคะ แต่ก็มีวิ่งมารับแม่นะ เวลาแม่มาจากข้างนอก เด็กๆดีใจมากเลยที่เจอแม่ แม่กลับบ้านมาหาหนูๆสักทีนะ ถึงโลกภายนอกจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเหนื่อยกับแต่ละวันที่ต้องเจอกับปัญหาและอุปสรรคมากมายแค่ไหน เพียงแค่กลับบ้านมาเจอพวกเขา ก็ช่วยเติมพลังงานชีวิตให้เรามีความสุขขึ้นได้ค่ะ ขอไปพักกายพักใจกับเด็กๆที่น่ารักก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ